สวัสดีค่ะ แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมจากช่อง Tam Story นะคะ วันนี้ แม่กับเฌอแตมก็จะมาสวัสดีปีใหม่ น้องฟิล์มน้องฟิว แม่จะมาสวัสดีปีใหม่นะเดี๋ยวจะมีส่งของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆไปให้ด้วยนะคะนะ สวัสดีปีใหม่จ้า น้องฟิล์มน้องฟิวช่อง Happy Channel แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมจากช่อง Tam Story นะจ๊ะ ก็ขออวยพรให้น้องฟิล์มน้องฟิวและครอบครัวมีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรง Subscriber เยอะๆนะจ๊ะ แฟนคลับรักเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวก่อน แม่กับเฌอแตมก็เป็นแฟนคลับหนูสองคนนะจ๊ะ สุดท้ายนี้แม่ฝากสกุชชี่น้องเฌอแตมให้เป็นของขวัญปีใหม่จ้า รักนะคะจากแม่กับเฌอแตมค่ะ นี่นะคะแม่ฝากไปนะ อันนี้ก็เป็นสกุชชี่เฌอแตมนะคะ หน้าตาเหมือนเฌอแตมเลยนี่ แม่ก็ให้คนละตัวนะ กับนี่เป็นสกุชชี่ มัน slow แล้วนิ่มมากเลยนะเนี่ย แม่ชอบมากเลย ก็ให้น้องคนละอันนะคะ แล้วแม่ก็ฝากสวัสดีปีใหม่ น้องๆหรือผู้ติดตามผู้ชมแฟนคลับของน้องฟิล์มน้องฟิลด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วแม่ก็มีนี่นะคะ เป็นการ์ดไว้ขอบคุณน้องๆนะคะ แม่ส่งให้ปี3แบบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ส่งไปให้นะคะ รอรับนะคะ แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะ บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง